พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ มีเพื่อนจากในไลน์นะครับ ได้ไลน์มาถามนะครับ ซึ่งทางเราเองก็อยากจะแชร์ให้กับทางเพื่อนๆผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็ข้อมูลก็มีว่านะครับเขาให้ญาติเนี่ยพักอาศัยอยู่ที่บ้านของเขาในฐานะผู้พักอาศัยในทะเบียนบ้านนะฮะ โดยที่ตัวน้องเขาเนี่ย ก็เป็นเจ้าบ้านนะฮะ ปรากฏว่านะฮะญาติเนี่ยก็เป็นหนี้บัตรเครดิตนะฮะ แล้วก็มีใบแจ้งหนี้เอ้ยถูกฟ้องเอ้ยนะฮะ เขาเองก็กังวลใจนะเพราะว่าอะไร คือจะไม่ให้ญาติอยู่นะฮะก็กลัวญาติพี่น้องคนอื่นเนี่ยจะต่อว่าเขา นะฮะจะไปชำระหนี้แทนในสถานการณ์เศรษฐกิจอย่างนี้นะฮะ ก็ไม่ไหวนะครับ ทางแก้ง่ายนะครับ ในเมื่อนะครับ สิ่งแรกสุดเนี่ยนะครับบ้านก็คือเป็นตัวของเจ้าของบ้านนะฮะ แล้วส่วนในตัวลูกหนี้เนี่ยก็เป็นผู้อาศัยนะฮะ ก็ ทางเราไม่ต้องรับผิดอะไรนะฮะ นี่คือทางแก้ง่ายนะครับก็เลยอยากจะแชร์เพื่อนๆทุกท่านนะครับให้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเผื่อเป็นประโยชน์ทุกท่านนะครับ หากท่านนะครับไม่ได้ความเป็นธรรมและยากจนท่านไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือให้ท่านฟรีท่านสบายใจได้ครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ท่านร่วมกันทำความดี เพื่อความดีผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความสวัสดีครับ